มันเป็นธรรมดาที่ทุกคนเห็นคนอื่นมีปัญหาแล้ว แค่ยืนมอง
ถ้าลูกค้าหลายคนมีปัญหาเดียวกันเนี่ย มันต้องมีวิธีแก้ให้ user experience มัน work กว่านี้ไหมอะ
User Experience เนาะ
อุ้ย
พี่มี Data ทำให้ User ดีขึ้น
User Experience ใครพูด
หนูเอง
ผมเคยทำเรื่องนี้มาก่อน feedback ดีมากเลย
มองอีก
ถ้า feedback ดีขนาดเนี้ยแคมเปญก็น่าจะ work นะ
มองอีกเหรอ
ทุกคน ผมมีไอเดียมาเสนอ ผมว่า
ที่กรุงศรีคอนซูเมอร์ มันเป็นธรรมดาที่เราพร้อมจะยื่นมือช่วยและแก้ปัญหาไปด้วยกัน
ขอบคุณมากนะคะพี่ หนูต่อยอดจากไอเดียพี่ได้แน่นอน
เพราะเราเชื่อว่าทุกคนคือตัวจริง